แฟนๆ Coreball Cafe ครับพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ 4 คู่นะครับ ผลการแข่งขันที่ออกมานะครับ เชลซีชนะเอเวอร์ตัน 2-0 ก็ได้จากโคพาเมอร์ครับ โอ้โห วิ่งทำทางดีแล้วนะ นาทีที่ 21 แล้วก็มาโลกุสโตครับ นาทีที่ 45 ลิเวอร์พูลก็อัดไบรตันสกอร์เดียวกันครับ 2-0 จากเอกีติเก้คนเดียวฮะนาทีที่ 1 กับนาทีที่ 60 ครับ เอกีติเก้นี่ทำแล้ว 7 ประตูฮะเท่ากับชองฟิลิปมาเตต้าของพาเลส แล้วก็แดนนี่เวลเบกของไบรตันนะฮะ ก็เป็นดาวซัลโวอันดับ 3 ร่วมอยู่อันดับ 1 นี่คือฮาแลนด์นะ 15 ประตูเลย และอันดับ 2 คืออีกอร์เตียโก้ของเบรนท์ฟอร์ดนั่นเอง เบอร์ลี่แพ้ฟูลแลม 2-3 ฟูลแลมนำก่อนจากสมิธโลครับนาทีที่ 9 เพราะว่าอูโกชุกบูครับตีเสมอได้นาทีที่ 21 นะฮะ แล้วก็ฟูลแลมมานำ 2-1 จากลูกเตะมุมฮะแล้วก็เป็นบาสซี่หม่งเข้าไปนาทีที่ 31 แฮร์รี่วิลสันบวกเพิ่มอีกครับนาทีที่ 58 นะขออภัยแล้วก็มาได้ประตู 2-3 นะสำหรับเบอร์ลี่ครับนาทีที่ 86 จากซอนเน่ก็ไล่ไม่ทันนะอาร์เซนอลครับชนะวูฟ 2-1 ผ่านไป 70 นาทียัง 0-0 อยู่เลยฮะแล้วก็มาเป็นลูกเตะมุมฮะแซมจอห์นสันทำเข้าประตูตัวเองโอ้โหแต่ว่าซาก้าเปิดถ้าไม่ปัดนี่ก็น่าจะเข้าไปเลยฮะนาทีที่ 70 วูฟมาตีเสมอได้นาทีที่ 90 ด้วยฮะทำท่าจะ 1-1 ตัวมอสเกล่าดานมงเข้าประตูตัวเองแหมนึกว่ากาเบรียลเชซุสมงนะมาดูอีกทีกลายเป็นมอสเกล่ามงก็ข้ามประตูเองครับอาร์เซนอลโชคดีเลยฮะชนะนัดนี้โอ้โหสำคัญนะส่วนวูฟก็ได้แค่2แต้มเองเสมอ2ที่เหลือแพ้หมดนะตอนนี้อาร์เซนอลยังคงเป็นเต็ง1นะฮะ13 จ่าย 8 เพราะว่านำแมนซิตี้5แต้มละแมนซิตี้ครับ8จ่าย15ลิเวอร์พูล1จ่าย25นะครับเชลซีกับวิลล่า1จ่าย33และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเป็นเต็ง6ครับ1จ่าย50วันนี้ลุยกันต่ออีก5คู่ครับคู่3ทุ่ม4คู่เลยนะฟอเรสต์กับสเปอร์ฟอเรสต์นี่อยู่เหนือโซนตกชั้นแค่2แต้มเองอยู่อันดับ17แล้วต้องลุ้นความฟิตของมัดเซลด้วยนะฮะพวกเขานำมาโดยอีกอร์เชซุสกิฟส์ไวท์เอนดอยฮัตทิสันส่วนน้องไก่อ่ะนัดที่แล้วยิงเบรนท์ฟอร์ด 2-0 แล้วมาเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกยิงสลาเวียปาร์คอีก 3-0 เกมรุกเหมือนจะลงตัวนะมูอานี่ริชาริสันซีโมนส์คูดุสนั่นหมายว่าเกมรุกตอนนี้สเปอร์ลงตัวกับฟอเรสต์นะที่ซิตี้กาวฮะแล้วน้องไก่เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนดีฟันธงว่าสเปอร์จะบุกชนะ 2-1 ครับซันเดอร์แลนด์กับนิวคาสเซิลครับดาร์บี้แมตช์ภาคอีสาน 3 ทุ่มนะซันเดอร์แลนด์ไม่หมูนะแม้ว่านัดล่าสุดจะไปแพ้แมนซิตี้ 0-3 แต่ก่อนหน้านั้นก็เป็นเสมอลิเวอร์พูล 1-1 อีซิดอร์ชาก้าพวกนี้ทีเด็ดนะส่วนนิวคาสเซิลฮะกำลังเล่นดีเลย4นัดในลีกได้ไป 10 แต้มล่าสุดชนะเบอร์ลี่ 2-1 แล้วก็เป็นเสมอเลเวอร์คูเซ่น 2-2 ที่เยอรมันในแชมเปี้ยนส์ลีกโชลินตันไม่น่าจะเล่นได้นะนิกโพปบอตแมนทริปเปียโอซูล่าเอมิลคาร์พวกนี้ยังเจ็บหมดเลยฮะแล้วนำมาโดยนิกวอเตอร์เมเดอร์กอร์ดอนบูโนกิมาไลช์โทนาลี่พวกนี้ซันเดอร์แลนด์เล่นในบ้านแน่นปักเลยนิวคาสเซิลเกมเยือนบางทีนี่นึกจะไปไม่ลามาไม่ไหวก็ดื้อๆฮะเพราะฉะนั้นน้าแมวฟันธงก็เสมอแล้วกัน1-1คริสตัลพาเลซกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ3ทุ่มที่ลอนดอนพาเลซเนี่ยอยู่อันดับ6นัดที่แล้วบุกชนะฟูลแลม 2-1 4 เกมหลังชนะไป 3 แต่แดเนียลมูนยอสเจ็บนี่เสียหายมาเตต้ากับอิสมาลาซาก็ต้องดูที่ความฟิตนะครับแมนซิตี้เกมรุกหนักหน่วงและยิงไป35 ประตูจาก 15 เกมฮาแลนด์คนเดียวก็โอ้โห สบายแล้วโดกูเชกี้โฟเดนบานาโดต่างเล่นดีทุกคนนะแมวให้แมนซิตี้ชนะนะฮะเพราะว่าเกมรุกไว้ใจได้มากกว่าให้ชนะ 2-1 เวสต์แฮมกับวิลล่าครับ3ทุ่มเวสต์แฮม4นัดไม่ชนะใครเลยเสมอ3แพ้1หลังรั่วโดนไป29ประตูจาก15เกมการนำโดยจาร์ลอตโบเว่นนะฮะส่วนวิลล่านี่ชนะในลีก5นัดรวดยิง13ประตูแล้วเกมรุกลงตัวสุดๆวัตกินมอร์แกนโรเจอร์แม็กกินนะฮะหลังรั่วอย่างเวสต์แฮมเอาไม่อยู่นะแต่คู่นี้น่าจะซัดกันนัวนะแมวให้วิลล่าบุกชนะ 3-2 และเบรนท์ฟอร์ดกับลีดส์เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีนะฮะชนะ5เสมอ1แพ้1ดูดันนะฮะอีกอร์เทียโกวัตตาล่าพวกนี้ฮะส่วนลีดส์นอกบ้านไม่ดีก็ชนะ1แพ้6อ่ะจาก7นัดเพราะน้าแมวก็เลยให้เบรนท์ฟอร์ดชนะไป4-1เลย